เฮ้ยพี่รถเป็นไรอ่ะ รถเป็นยานพาหนะไม่ใช่ภาระ ผมจะมาสอนวิธีการคำนวณนะว่ารถราคาเท่าไหร่แล้วมันจะผ่อนเท่าไหร่นะเราจะตีเป็นดอกเบี้ยปกตินะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสองงวดหรือหกปีนะฮะอย่างคันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมันจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งแสนและสองพัน บาทนะดังนั้นค่างวดคันนี้เจ็ดสิบสองงวดจะอยู่ที่ สี่พัน บาทโดยประมาณนะครับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Attrage นะครับปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาออกห้างอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปครถนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะครับ จี แอล เอส ก็คือรองท็อปนะฮะมามาดูออปชั่นด้านในนะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทไขอยู่นะฮะ เบาะภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าเขาเรียกว่าสี piano black นะครับพวงมาลัย multifunction กล้องถอยหลังจากโรงงานนะฮะ ด้านหลังนะครับในก็เป็น piano black นะครับมีที่วางแขนให้นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับวางแขนวางแก้วนะฮะ ท้ายรถนะครับ คืออีโคคาร์นะครับเขาจะออกแบบมาให้ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับ อ่ะมาดูท้ายรถ นี่นะ เม็ดอาร์ครางน้ำคมๆนะฮะคันนี้สวยงามนะดูได้เลยหัวน็อตสวยนะครับนี่น็อตมิโซจะเป็นน็อตเบอร์สี่นะครับจะมีตัวเลขสี่นะ นี่นะครับสองฝั่งนะครับสวยงาม อืม ถาดรองนะครับกันเลอะของมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับอยู่ครบนะครับ ท้ายรถยังมียางอะไหล่ให้ใช้นะฮะ อ๋อประมาณนี้นะครับ ยางได้โอตานิมานะครับยางดีอยู่นะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ดอกยางยังหนาตับเลยนะครับยางยังเหนียวอยู่เลยนะใช้ได้อีกยางนะครับสำหรับยางโอตานิคู่นี้นะฮะอ่า มาดูความงดงามของห้องเครื่องนะครับ นี่นะ ดูง่ายๆนะครับเนี่ยมันจะมีสีรองพื้นอยู่นะครับสีรองพื้นเนี่ยมันจะสีเดียวกันหมดนะฮะตามซุ้มตามอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหม สีรองพื้นห้องเครื่องสีเดียวกันหมดนะครับกับคานหน้าอะไรต่างๆนะ นี่นะครับความสวยงามของห้องเครื่องนะฮะสติกเกอร์ของ Mitsubishi นะครับมอเตอร์ยังอยู่นะฮะ อ่า มา ทีนี้ Mitsubishi Attrage คันนี้เหมาะกับใครนะครับ เวลาคำนวณเนี่ยว่าเราจะผ่อนรถไหวที่เท่าไหร่นะครับให้คิดว่ารายได้เราเนี่ยกับค่างวดนะครับค่างวดต้องเป็นแค่หนึ่งในสามนะคันนี้ผ่อน สี่พัน นะครับดังนั้นเงินเดือนที่ท่านเหมาะสมที่จะครอบครองรถคันนี้คือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ท่านจะมีเงินเออแบ่งเงินมาผ่อนรถเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พัน ต่องวดค่าห้อง สี่พัน ค่ากิน สี่พัน อะไรประมาณเนี่ยครับคำนวณง่ายๆนะเนี่ยครับก็คือค่างวดต้องอยู่หนึ่งในสามนะครับแล้วรถเนี่ยจะเป็นยานพาหนะของท่านไม่ใช่ภาระที่ท่านต้องมาแบกรับต่อเดือนนะท่านใดสนใจ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปี สิบเจ็ด คันนี้นะครับก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลย